บางคนนะมาบอกหมอว่าต้องการหน้าวี ซึ่งหมอตรวจแล้วกรามไม่ได้ใหญ่ ตรงนี้ไม่ได้ห้อย แต่การที่เรามองเห็นว่าหน้าเราไม่วีเกิดจากคางเราตัด ฉะนั้นบางคนใส่แค่ให้มันมนขึ้นมาหน้ามันจะวีขึ้นมาทันที และอย่างที่บอกการฉีดคางคือการยืดผิวตรงนี้การเพิ่มวอลลุ่มออกมา มันจะทำให้ จุดโค้งของคางของเราเนี่ยเข้ากับกรามด้วยนะคะ ฉะนั้นอันสุดท้ายที่หมอบอกที่เราจะควรจะเช็คก็คือ คางของเราเข้ากับแนวกรามเราหรือเปล่า บางคนเป็น step อยู่ตรงนี้ นะคะ หรือมีร่องน้ำหมากพับอยู่นี้ ฉะนั้นประโยชน์ของการฉีดคางไม่ได้ฉีดให้ยาวอย่างเดียว บางทีคนมีร่องน้ำหมากแบบหมอเนี่ย เราดึงหน้าไปด้านนี้แล้วไม่พอ ในบางคนที่ใครเคยตรวจกับหมอนะจะจำได้ใช่ไหม หมอพยายามดึงไปด้านนี้ให้แล้วเพื่อจะยืดรอยพับตรงนี้ ร่องน้ำหมากคือรอยพับใช่ไหมคะ เราดึงหน้าไปด้านข้างแล้วมันยังเหลือ บางทีในบางคนน่ะ อย่างคราวที่แล้วที่หมอใส่คางไปเป็นเพราะว่าร่องน้ำหมากมันชัดมาก มันดึงไปแล้วมันไม่พอ มันต้องยื่นมาฝั่งนี้ด้วยนะคะ ฉะนั้นเราต้องดูด้วยว่าเราจะใส่คางเนี่ยเราใส่ไปเพื่ออะไร ถ้าสมมติถ้ามา mindset เราการฉีดคางไม่ใช่แบบว่าฉันอยากคางเหมือนอ้ำเลย <laughs> มันก็จะดูประหลาด บางคนเคยเห็นใช่ไหม ฉีดคางมาแบบ แหลมอย่างเดียว แต่มันไม่ได้เข้ากับหน้าส่วนอื่นของเราเลย เช่นเราไม่ได้ดูกราม หรือเราไม่ได้ดูสัดส่วนของหน้าของเราเลยนะคะ หรือความกว้างความโค้งของคางเนี่ย บางทีมันเล็กไปอะ จริงๆเราต้องปรับให้มันเข้าสัดส่วนกับตรงหัวตาประมาณเนี้ย ให้มันแบบมีความป้านนะคะ ฉะนั้นแบบตอนที่ ไปหาหมอที่คลินิกอะ การตรวจโครงหน้าต้องสำคัญ เพราะว่าคางแต่ละคนไม่เหมือนกัน อีกปัญหาหนึ่งที่เจอบ่อยตรงคางก็คือ มีเครส มีรอยพับอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยด้านข้างที่พับเยอะๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้หน้าเราเหมือนหน้างุ้มตลอดเวลาหน้าเรามีแบบอายุนะคะ ดังนั้นบางทีในบางคนที่ฉีดคางตรงนี้ไปแล้วอาจจะต้องแก้รอยหักตรงนี้ บางคนนะคางดีอยู่แล้วแต่มีรอยหัก เชื่อไหมว่าหมอแค่ปักตรงเนี้ยให้มันตื้นขึ้นมา คนไข้ ดูละมุนขึ้นเลย แล้วปากจากที่แบะๆออกมาเงี้ย เพราะมันมีรอยพับนี่ใช่ไหมคะ การฉีดตรงเนี้ยมันเหมือนยกริมฝีปากล่างเราขึ้นมาด้วยนะคะ ฉะนั้นตำแหน่งที่เราจะปักฟิลเลอร์มีผล ต่อส่วนอื่นๆของหน้าเราด้วย การฉีดคางไม่ได้แบบแก้แค่คาง บางทีเราแก้ปัญหาร่องน้ำหมาก การห้อยของปากได้ด้วย หรือแม้กระทั่งการยกมุม